สู้ๆครับวันนี้ รอบก่อนชิงแล้ว
กับการแย่งชิงบัลลังก์ตรงนี้นะฮะเราไปพบกับผู้แข่งขันท่านที่3นะฮะกับคุณจ๊อบในเพลงรักไม่ยอมเปลี่ยนแปลง
ฟ้ายังมีหมุน ฝนยังมีวันเล็ก ฉลากยังมีกินแบ่ง จะหากจะแบ่งใจดี ไม่มีทาง น้ำมันยังมีหมด รถยังมีวันหลัง แต่หากจะให้ล้างใจ หมดจะลืมเธอไป ไม่มีทางเฝ้านึกถึงเหตุการณ์ตอนที่รักกัน มันยังอินในหัวใจ อยากบอกตัวเองลืมเขาสักทีแล้วมีไหม แต่ทำไมใจมันไม่ตามใจ วงเวียนไป รักเธอ เปลี่ยนตัวเองใหม่เป็นคนละคน แต่เปลี่ยนยังไงทำไมรักยังอยู่เหมือนเดิม รักไม่ยอมเปลี่ยนแปลง รักยังอยู่ อย่างนี้ ได้ยินไหม รักเธอมากแค่ไหน ได้ยินไหม เข้าใจ ไหม รักไม่ยอมเปลี่ยนแปลง
โอ๊ยคุณติ๊กฮะคุณเห็นปากเขารู้สึกเหมือนตัวเองไหมฮะ
เอาปากเสียครับปาก
ปากเสียเหรอไม่ได้ปากเยอะอย่างนี้
เสียต้องซ่อมนิดนึงต้องซ่อมนิดนึง
ปากนี่ตลอดทั้งเพลงเลยค่ะ เป็นไงฮะคุณ
ครับ ก็จริงๆจ๊อบเนี่ยตัวคะแนนของเขา
ชอบ
กับการแสดงออกนำเสนอของเขาเนี่ยเขาเรียกว่า3จุดที่เราตั้งเป็น
เกณฑ์
เกณฑ์ไว้ก็คือเสียงเหมือนลีลาได้แต่งกายเป๊ะนะครับตอนนี้เขา
ครับ ฮะ
ใช้ได้เลยทีเดียว
นี่ เป็นไงครับพี่เจี๊ยบ
จ๊อบตอบโจทย์ชื่อรายการได้ดีทีเดียว
ขอบคุณครับพี่เจี๊ยบครับ น่าจะเหมือนกันไหมฮะพี่ท็อปฮะ
เขาทำได้เกือบสมบูรณ์แบบเลยในสายตาของประชาชนสวยๆอย่างพี่
ครับผม ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะเอาล่ะ คุณได้รับคำชมมาแล้วมากมายแต่ว่าคำชมนั้นไม่รู้ว่าจะทำให้กรรมการทั้ง3ท่านกดไฟเขียวให้คุณหรือเปล่าเอาละครับกรรมการทั้ง3ท่านคุณคิดว่าคุณจ๊อบเหมือนหรือไม่เหมือนครับ เต้นไปด้วยเต้นไปด้วย
ผมขออนุญาตให้จ๊อบเดินมา อยากกดอะไรมากดเลยกด
พี่ไม่อนุญาต
ได้
พี่ไม่อนุญาต
คุณก่อนคนศิลปินต้นแบบ
กด
ผมขออนุญาตครับสู้เพื่อแม่แล้วกันครับผม
กดครับ สองเหมือนแล้วพี่เจี๊ยบฮะ พี่เจี๊ยบฮะสามเหมือน คนเหมือนได้ขึ้นบัลลังก์ครับ เอาละครับคุณผู้ชมครับตอนนี้นะฮะบัลลังก์ของเรานะฮะถูกคุณโคนันและคุณจ๊อบนะฮะขึ้นไปนั่งบนบัลลังก์เรียบร้อยแล้วนะ